สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เพ็ญจะมาอัปเดตหญ้าท้ายเขื่อนเฮาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาย่างเลาะเบิ่งพี่น้อง อันนี้มันเป็นตอที่ 3แล้วเด้อค่ะเด้อท้ายเขื่อนที่เฮาปลูกโน่นไฮเนาะค่ะเนาะ สองตอแรกแม่เพ็ญตัดไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นตอที่ 3เห็นบ่ค่ะ กำลังขึ้นยาวเป็นตาแซ่บเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่เพ็ญสิ เฮาปลูกท้ายเขื่อนนี่ มันจะมีระยะห่างกว่าไอ้แพงโกลาเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่พี่น้อง มันก็ต้องมีหญ้าเกิดตามหว่างจักเล็กจักน้อย เห็นบ่พี่น้อง มีเกิดหญ้าเกิดตามหว่างจักเล็กจักน้อย เฮาก็บ่ต้องซีเรียสดอกพี่น้อง เวลาเฮามาตัดหญ้าท้ายเขื่อนนี่ เฮาก็ถากไปพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับมือใหม่ คันคิดอยากปลูกหญ้าท้ายเขื่อนเฮาก็บ่ต้องคิดยากดอกพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เฮามีที่ปลูก เสียบลงดินมันก็เกิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อันที่สูงๆนั่นแม่เพ็ญจ่งไว้เฮ็ดพันธุ์เด้อค่ะนะ เห็นบ่ค่ะ เพิ่นก็กำลังสิเริ่มออกดอกค่ะ เพราะว่ามันสิใกล้ฤดูแล้วค่ะ เพิ่นก็เริ่มออกดอกแล้ว แต่ว่าอันซุมนี้นี่แม่เพ็ญตัดไปสองตอแล้ว ตอที่ 3ค่ะพี่น้อง หม่องมันงามก็สิเพียงแอวแล้วพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ แม่เพ็ญจะให้เบิ่งระยะยาง ระยะการปลูกเนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ระยะการปลูกของกอหญ้าแม่พี่น้อง มันก็สิอยู่ประมาณ 50 60 เห็นบ่ค่ะ ระยะการปลูกของหญ้าท้ายเขื่อน ตามที่ประสบการณ์ของแม่เพ็ญปลูกเนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญอยากฝากไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดยังมองหาพันธุ์หญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริชอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญสิพาย่างเบิ่ง แม่เพ็ญมีหญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ริชแบ่งปันพี่น้องพร้อมปลูกเนาะค่ะเนาะ แก่จัดเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะนี่ มันจะแตกหน่อแล้วเด้ค่ะพี่น้องนี่ เริ่มแล้วค่ะ แม่เพ็ญจะเริ่มตัดแล้วสวนนี่ แตกตา แตกตาตามตาแล้วเห็นบ่ค่ะ เวลาเฮาไปปลูกนี่มันสิเกิดเลยเด้ค่ะ นี่สิซัดเลยค่ะ เห็นบ่ มันเป็นหน่อแล้วค่ะ แตกหน่อแล้ว ผลดีของมันก็คือว่า ถ้าเฮาไปเสียบบ่หลายมื้อมันก็เกิดแล้วค่ะ เพราะว่ามันแก่ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าๆ น้ำหมอกลงบ่ทันได้อันนั้นอยู่ค่ะนี่ ค่ะ เป็นตาแซ่บคือกันนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังอ่อนเกิน อันนี้เฮาตัดไปบ่ทันได้พอเดือนอยู่พี่น้อง ตอที่ 3 นี่ เพราะว่าส่วนทางนี้มันสิเป็นตัดก่อนเนาะค่ะ มันก็สิสูงกว่า แล้วก็ตัดเลื่อนวนไปเรื่อยๆ แหมค่ะ ช่วงหลังๆ มานี่แม่เพ็ญบ่สับเลยค่ะ กะว่ามันยาวแน่ เพราะว่ามันเป็นตอที่ 2 ที่ 3 ไปแล้ว มันยาวแน่เพียงขา อกขา หรือว่าเพียงแอวนี่แม่เพ็ญก็ตัดถิ่มให้งัวเลยค่ะ ที่บางคนเพิ่นว่าบ่อยากปลูกหญ้าเนเปียดอก มันได้ใช้เครื่องสับ บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง มันอยู่กับการบริหารของเฮาว่าเฮาสิใช้ระบบใดแค่นั้น ถ้าเฮาบ่อยากใช้เครื่องสับ เฮาก็ตัดให้งัวเลยพี่น้อง กะว่ามันอ่อน ว่าอัวอ่อนๆ ดีๆ นี่ เฮาก็ตัดให้งัวเลย เฮาบ่ต้องไปสับแหมค่ะ แต่ว่ามันสิมีผลเสียคือว่ามันได้หน่อยแหมค่ะ ถ้าเฮาบ่อยากสับ ถ้าเฮาอยากสับนี่คือเฮาต้องเอาไว้ประมาณ 2 เมตร 3 เมตร ค่อยๆ ไปสับเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่อยากสับ ถ้าเฮาบ่อยากลงทุนซื้อเครื่อง เว้าง่ายๆ คือเฮาบ่มีทุนสิซื้อเครื่องสับแหมค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องให้มันประมาณเมตรหรือเมตรกว่านี่ เฮาก็เกี่ยวได้แล้วค่ะ มันอยู่กับการบริหารของเฮาพี่น้อง สำหรับมือใหม่อย่าคิดยากค่ะ คันคิดว่าอยากปลูกมันบ่ได้ยากดอกค่ะ เนเปียนี่ แม่นเฮาบ่สับเฮาก็ให้งัวได้ค่ะ มันอยู่กับการบริหารของเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดแบบใดแหมค่ะ จั่งใดแม่เพ็ญก็ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ เด้อ มื้อนี้ ถ้าผู้ใดสิมองหาพันธุ์หญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิท แม่เพ็ญก็มีพร้อมสิแบ่งปันให้พี่น้องอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อแตกตาเลยค่ะ พี่น้อง แก่จัดพร้อมปลูกเด้อค่ะ เด้อ จั่งใดแม่เพ็ญก็ฝากไว้ก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ ฝากไว้ก่อน หวัดดีค่ะ